ก็วันนี้นะครับเป็นวันแฟนมีตของเราแล้วนะครับ
เอา งานฟิน งาน fan meet MEENPING Now and Forever Fan Meeting นะครับ
ครับผม
ที่ทัวร์ไอคอนฮอลล์ไอคอนสยามนะครับวันนี้
วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับผมที่จะได้โชว์นะครับเพราะแบบพวกเราซ้อมกันมาแบบว่านานมากๆเลยถือว่าซ้อมเยอะมากครับผม
พร้อมมากๆครับวันนี้เจอกันนะครับ
วันนี้มาในธีมไหนคะ
ธีมครูเพ็ญศรีค่ะ
อะไรถึงเป็นแรงบันดาลใจในการ แต่งชุด
จะมากำลับเด็กดื้อที่ชื่อปิงค่ะ
วันนี้แต่งงานในธีม Prom Queen ค่ะ
Sullivan Street and I make this uniform.
โอ้โหแบนแล้วปั่นไง
พร้อมเยอะมาก
ไปพร้อมกันนะ1 2 3ไป
น่ารักอ่ะ
Benefit 1ต่อ1แบบ exclusive สุด
ขอท่าหูแมวได้ไหมครับขอท่าหูแมวได้ไหมครับ
ได้ เจอเชฟยัง บ๊ายบายบ๊ายบาย
ตุยตุยโอเคโอเคเดี๋ยวพี่มาถ่ายใหม่
อันนี้ได้
ให้ทายครับว่าใคร ตัด
สนุกนี่ใคร
เลย
เป็นกันเองนี่ยังไม่แต่งหน้าเลย
หมุนทีนึงเลยออน หมุนหมุน
ในฐานะ guest ในงาน MEENPING แล้วก็ในฐานะเพื่อนพี่แล้วก็น้องของ MEENPING นะครับ ก็อยากจะบอกว่า support ในทุกๆก้าวของ MEENPING เลย ไม่ว่าจะทำอะไรต่อจากนี้ เรายังคงแบบว่าสามารถยกหูหากันได้ คุณแบบทั้งสองคนยังคงจะได้รับความช่วยเหลืออย่างเต็มที่จากผมเลย
ตอนนี้ก็โตกันมา โตกันมามากแล้ว ก็ภูมิใจครับผมที่เห็นสองคนแบบเติบโตมาได้ดีครับ อยากให้ทั้งคู่โตไปมากกว่านี้ครับ ก็รอดูติดตามไอ้สองคนนี้น้องๆ ก็ยังเป็นน้องอยู่วันยังค่ำครับ แต่เป็นน้องที่น่ารักครับ
Yes ครับผมวันนี้นะครับพวกเราไลฟ์ก็มาเป็น guest ให้กับปิงกับมีนนะครับผม รอคอยมานานวันที่จะได้ร่วมเวทีเดียวกัน
จริงมากตื่นเต้นมากจริงๆตื่นเต้นมาก
อยากจะถามปิงว่า How do you feel?
ตื่นเต้นมากนะตอนเนี้ยนี่คือในหัวจำอะไรก็ไม่รู้หมดเลย
แต่ที่ตื่นเต้นกว่าเนี่ยที่มีนขึ้นไปเต้นด้วย
ไป
ไปเพลงคู่ครับ
โอเคครับผมก็ตอนนี้นะครับจะถึงโชว์ของพวกเราแล้วนะครับผมเริ่มต้นด้วยโชว์แรกนะครับ เพลงรักแล้วก็ต่อด้วยรักนานๆครับผม
ครับผมตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากๆนะครับ สุด
ๆเอาเว้ย
But they all disappear, they will let you down. So we better stick together. Let's come whatever, we're not coming home tonight. We're living quick in this world, gonna get it right now. We only need the two of us together. 'Cause we got love. 'Cause we got love. We only need the two of us together. I need only you in this crazy world. We got love.
ขนาดไม่เต็มที่หรอนะ นะ ชมว่าน่ารักนี่โกรธเลยนะเนี่ย
อ้าว
ตรงมาเลยปิงตรงมาเลย
จากหนึ่งกลายเป็นสองอาจมีเรื่องที่ถูกใจกันบ้างแต่ความรักไม่ใช่การชอบเพราะความดีงามในตัวของอีกฝ่ายแต่เป็นการยอมรับข้อเสียของกันและกันต่างหาก หลังจากนี้ก็มาพยายามทำให้ดีขึ้นกันนะ ลงชื่ออัยเรศสามีของคุณ
มันบอกว่า
ไม่มีหรอ
แต่งที่ไหน แต่งแล้วแต่งที่ไหน ที่ไหน ที่บ้าน
ใช่
ไม่
ไม่ได้
Over and over again, 和你伤心，看到你出的眼泪，Yeah that's on me。 내 사랑하지 마， 난 멈추지 않아。 미안해，对不起。 Baby, I'm sorry for the things that I didn't mean. Oh, 미안해，对不起。If I say it in 100 ways, will you believe me when I say?
วันนี้น้องมีนหล่อไหมคะ อุ้ยความหล่อได้แค่นี้เหรอคะ ขอกว่านี้ได้ไหมคะ
ขอบคุณครับ
미안해，对不起。Yeah, I'll say it in 100 ways. Please believe me when I say I'm sorry. There I go making yet another mistake. It's killing me to see that look on your face. I show some remorse, it's my fault, of course. Made a million wrong decisions, I'll probably make some more. But 你知道我只想要让你开心。也许我现在说了给你白听， But I swear that you're the only one that I see, yeah. 아름다운 머리부터 발끝까지, yeah. This time I'ma do it right.
No doubt 你是我唯一的女爱，내 맘을 알아줘. No lie. 미안해 对不起 Baby I'm sorry for the things that I didn't mean. 정말 미안해 对不起 Yeah, I'll say it in 100 ways. Please believe me when I say I'm sorry. Over and over again, 害你伤心，看到你出的眼泪，Yeah, that's on me. 내 사랑하지 마，난 멈추지 않아. 미안해 对不起。
วันนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ MEENPING Now and Forever Fan Meeting นะครับ
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จครั้งนี้ของเรานะครับผม
ครับผม
ก็วันนี้สนุกมากๆเลย
ครับผมดีใจนะครับที่แบบตอนไฮทัชแฟนคลับเดินบอกว่าแบบแบบวันนี้แบบมีความสุขมากๆเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบดีใจมากๆที่แบบเราเป็นส่วนหนึ่งของความสุขเขาได้นะครับผมก็ดีใจมากแล้วก็ขอบคุณที่ support มาตลอดนะครับผมเริ่มแรปแล้วตอนเนี้ย
แล้วก็เจอกันนะครับ
เจอกันนะครับบ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ